ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมฮะอย่างที่พาดหัวข่าวเราเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะ โครงการ คนละครึ่งเฟส3แล้วก็ e-voucher ยิ่งใช้ยิ่งได้วันนี้วันสุดท้ายนะฮะ
ใช่ ใช่
วันนี้วันสุดท้ายจะเอาไปทบกับโครงการต่อไปโครงการข้างหน้าโครงการของเฟส4นั้นไม่มีแล้วนะครับนี่นะเฟส4มีแต่ว่าอันนี้เขาไม่ทบให้
ใช่ถูกต้องฮะ
ฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายนะฮะ
ฉะนั้นเหลือเท่าไหร่เนี่ย เอาให้หมดวันนี้ฮะ
<laughs> ใช่พยายามจับจ่ายซื้อของเอาให้หมดวันนี้
ใช่เอาให้หมดวันนี้ฮะเชิญเลยนะฮะ
อยากกินอะไรเนี่ยออกไปเลยฮะแล้วก็คนละครึ่งคนละครึ่ง
ใช่ คือรัฐบาลจัดให้แล้วอะ
โอ้โห ใช่
รัฐบาลเอาเงินไปรอให้คุณใช้แล้วนะฮะก็ใช้เลยฮะเพราะว่าคุณใช้แล้วเนี่ยนะฮะคุณก็ได้สินค้าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็แม่ค้าแม่ขายก็ได้
ใช่ ใช่
เขาก็รอเดี๋ยวนี้หลายร้านที่มีมาตรการคนละครึ่ง
อืม
นะ
อืม
วันนี้ใช้ให้เต็มใช้เต็มที่ใช้ให้คึกคักเลยฮะให้เต็มที่ส่งท้ายปีเก่าวันนี้นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ ทางด้านของทางด่วนอย่างที่เราทราบนะฮะวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษในเทศกาลปีใหม่นะครับ5เส้นทางนะครับตั้งแต่31ธันวาคมถึง3มกราคม5เส้นทางนะครับ
ครับ
ก็คือทางพิเศษบุรพาวิถีนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ รวม5วัน แล้วก็มีทางพิเศษเฉลิมมหานครศรีรัตน์และอุดรรัตยารวม2วันนะครับคือ31กับ1มกราคมนี่แต่ว่า มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งของทางจส.ร้อยเขาเอามาออกนะครับ มันมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งครับ ฉวยโอกาสตอนที่ เมื่อคืนนี้ฮะตอนที่เขาไม่เก็บค่าผ่านทางนะฮะตั้งแต่คืนวันที่31นะครับคืนวันที่31เนี่ยนับตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับก็มี
อืม ใช่
การขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีหญิงซ้อนท้ายเนี่ยนะครับขึ้นไปใช้ตรงทางพิเศษกาญจนาภิเษกนี่นะฮะ นี่แต่นี่เป็นกลางวันนะฮะ นี่ คือการจนาเส้นกาญจนาภิเษกเส้นมอเตอร์เวย์ที่เราเรียกกันเนี่ย เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ใช้นะฮะ
อืม
เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ใช้ไอ้นี่เข้าไปใช้เนียนเลยฮะ
ใช่ จะอันตรายกับตัวเขาเองนะ
ถูกต้อง
อันตรายตัวเขาเอง
ใช่ เพราะเส้นมอเตอร์เวย์เส้นทางด่วนเส้นอะไรก็ตามแต่ก็สำหรับรถยนต์เนี่ยรถบรรทุกนะฮะ
อืม
และเขาก็จะใช้ความเร็วกันค่อนข้างจะเร็ว และยิ่งช่วงวันนี้รถลาเริ่มจะเบาบางแล้วในกรุงเทพเนี่ยนะฮะหรือว่าตามปริมณฑล แบบนี้อันตรายนะฮะ แล้วเวลาทางด่วนต่างๆนะฮะจะ5เส้นทางหรืออะไรก็ตามแต่เวลาที่เขาให้ฟรีเนี่ยให้ใช้ฟรีเนี่ย ไอ้ตรงไม้กั้นเขาก็เอาขึ้นเลยถูกไหมฮะ
ใช่
ฉะนั้นพวกเนี้ยบางทีแบบเนียนๆเข้าไปใช้ด้วย
เพราะมันผ่านเข้าไปได้เลย
อันตรายนะฮะ อันตรายจริงๆนะฮะ
โอ้โห นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เอาเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก่อน
ครับ
นะฮะปรากฏว่ามีเหตุเพลิงไหม้
อืม
ที่ ร้านช็อกโกแลตวิล
อืม
ช็อกโกแลตวิลนี่มีชื่อเสียงมากนะ
ใช่
ในช่วง 2-3 ปีหลังนี้นะฮะ
ใช่
ก่อนหน้านี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่ 2-3 ปีหลังนะฮะแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ร้านช็อกโกแลตวิวนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณสักตี 2กว่าๆ ช็อกโกแลตวิวนี่อยู่ตรงถนนประเสริฐมนูญกิจนะฮะ ปรากฏว่าเพลิงลุกไหม้บริเวณอาคารที่ชื่อว่า Village Post Office นะฮะเป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งปูนสูง2ชั้น อยู่ติดกับอาคารที่เป็นโซนห้องครัว แล้วก็เพลิงลุกไหม้ทั้งอาคารนะครับ ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงประมาณครึ่งชั่วโมง ก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับชั้น2เสียหายทั้งหมด ส่วนชั้นล่างก็เสียหายทั้งหมดนะฮะ เห็นไหมโอ้โหไปหมดเลย
อืม
สอบถามจากพนักงานบอกว่าข้างบนนั้นเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าคอสเพลย์สำหรับพนักงานให้แต่งกายตามช่วงเทศกาลต่างๆหรือว่าเขามีธีมอะไรก็จัดแต่งกายให้กับพนักงานในธีมนั้นนะฮะชั้นล่างเป็นห้องโถงโล่งๆ ตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นไม่มีใครอยู่ในอาคารนี้นะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต นี่นะฮะ ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาแหมแล้วมาเจอช่วงส่งท้ายปีด้วย
ร้านเนี่ยก็ไปถ่ายรูปกันเยอะ
ใช่ใช่
ช็อกโกแลตวิวเนี่ยฮะ มีจุดให้ถ่ายภาพหลายมุมนะฮะ
เปิดตัวมาตั้งแต่นู่นฮะปี54
โอ้10 ปีพอดีเลยจบเลย
10ปีพอดี
ไม่เฉพาะร้านเขาหมดเลยฮะหมดเกลี้ยงเลยนะฮะดูเนี่ย เสียหายหนึ่งอาคาร
นี่นะฮะ แล้วก็มีเพลิงไหม้อีกที่หนึ่งอันนี้ไหม้บนรีสอร์ทนะฮะบนเกาะรังน้อยอยู่ที่ภูเก็ตนะครับเมื่อคืนนี้ตำรวจจากสภ.เมืองภูเก็ตได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่บนเกาะรังน้อย ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ประสานไปที่องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็สำรวจตรวจสอบดูนะครับรวมถึงมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากกองร้อยกองบัญชาการกองทัพเรือภาคที่3แล้วก็กู้ภัยนะครับเข้าไปช่วยดับเพลิงนะครับโดยใช้เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่แล้วก็อุปกรณ์ดับเพลิง ไปถึงนั้นที่นี่เป็นรีสอร์ทส่วนตัวของชาวต่างชาติไฟนั้นกำลังลุกไหม้ที่ห้องปั่นไฟ เพลิงไหม้เนี่ยจุดเกิดเพลิงไหม้อยู่ในห้องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ลุกลามไปยังอาคารที่อยู่ข้างเคียง แล้วก็ใกล้ๆกันนั้นมันเป็นพื้นที่ของถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยก็ลามไปเลยฮะลามไปที่อาคารลามไปที่โรงเก็บเจ็ตสกีแล้วก็อุปกรณ์ ที่ใช้กับเรือก็อยู่ใกล้ๆกันก็ได้รับความเสียหายไปบางส่วนนะครับ ประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ แต่ว่ายังต้องใช้โฟมฉีดสกัดเอาไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วต้องมีคนคอยเฝ้าดูอยู่เพราะว่าจุดที่เกิดเพลิงไหม้อย่างที่บอกนะครับว่า มัน จุดที่เกิดเพลิงไหม้นั้นมันใกล้กับที่เก็บน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วเพิ่งจะมีการลงน้ำมันไปประมาณ 20,000 ลิตรเมื่อวัน2วันก่อน ควบคุมเพลิงไว้ได้แต่มันก็ยังมีไฟปะทุขึ้นมาอยู่เป็นระยะระยะนะครับ สาเหตุเกิดจากกระแสไฟในห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าเครื่องปั่นไฟอาจจะขัดข้อง แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้แล้วก็ลามไปที่ถังน้ำมันเพราะว่ากระแสลมแรงนะครับ
นี่ไงตรงนี้เลย
อย่างที่บอกนะอันนี้ที่นี่เป็นรีสอร์ทส่วนตัวตอนเกิดเพลิงไหม้ก็มีคนอยู่ที่รีสอร์ทนี้ส่วนหนึ่งแต่ก็ได้รับการช่วยเหลือกลับขึ้นฝั่งปลอดภัยนะครับ